ครับเบนซ์ c สองสามศูนย์นะครับมีดอกกุญแจที่ใช้งานประจําอยู่แล้วนะครับรีโมทกดได้ปกตินะครับแต่อาการที่เป็นอยู่นะตอนนี้นะครับเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับไม่มีเสียงดูดนะครับบิดกุญแจไฟนับปัดไม่โชว์นะครับสตาร์ทเงียบนะครับเป็นอาการประจําของรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะทําการรื้อถอดเปลี่ยนอะไรนะครับหลังจากรื้อรถเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เจอสาเหตุที่ทําให้รถสตาร์ทเงียบนะครับก็คือตัวนี้นะครับล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับเดี๋ยวจะทาการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่รรเส็จานะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทําการประกอบรถแล้วก็เปลี่ยนล้อขอไฟฟ้าอันใหม่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมครบทุกระบบนะครับตรวจเช็คโค้ดนะครับทดสอบนะครับเสียบกุญแจนะครับบิดนะครับไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกติแล้วนะครับทดสอบสตาร์ทนะครับสตาร์ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับมีอาการเหมือนในคลิปนะครับรีโมทกดได้ปกตินะครับคอพวงมาลัยล็อกนะครับบิดสตาร์ทเงียบไฟหน้าปัดเรือนไม้ไม่โชว์นะครับมีบริการซ่อมถึงที่นะครับ0826166655 สรางกุญแจไทยดีให้บริการนะครับรีโมดก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับกุญแจที่มีทุกดอกใช้ได้ปกตินะครับ